วัสดีครับ วันนี้พามาดู Agave ที่บ้านครับ อันนี้จะเป็นลูกคิโชกัน ยังไม่เข้าฟอร์ม เป็นหน่อ อันนี้วิกตอเรียตัวเขียวธรรมดาครับ นี่คิโชกัน นี่แม่ แม่วิกตอเรียตัวเขียวธรรมดา พวกนี้จะเป็นลูก โนหนึ่ง ทิทาโนต้าโนหนึ่งคอมแพค Agave Agave เผื่อจะมีคนชื่นชอบไปหาดูในกลุ่มคนรัก Agave ได้นะครับ มีคนจำหน่ายอยู่ อันนี้จะเป็นกระบี่ทองคำมีต้นเดียวในบ้านเพิ่งได้มา อันนี้จะเป็นอเมริกาน่าสเตีย สเตียน้อยๆ ด่างสเตีย อเมริกาน่า สเตียต้า แต่ไม่น่าสเตียมากครับ อันนี้จะเป็น Black and Blue หรือ Black and Blue แหละครับ มีสองต้น อันนี้อะไรไม่รู้ แต่สวย มีตัวด่าง กับไม่ด่าง อันนี้จะเป็น Burnt Burgundy Burnt Burgundy หรือ Burnt Burgundy นี่นะครับ นี่จะเป็นชิโชกันตัวเมื่อกี้ อันนี้เริ่มจะเข้าฟอร์มนิดนึง อันนี้จะเป็นแม่ของทิทาโนต้าโนหนึ่งคอมแพคเมื่อกี้ นี่เริ่มจะเป็นลูกกระหล่ำแล้วครับนี่มีสองต้นต้นแม่ อันนี้จะเป็นทิทาโนต้าโนหนึ่งที่ไม่คอมแพคครับ มันจะเป็นใบยาวๆอย่างเงี้ยครับ กับคอมแพคต่างต่างกันเลยครับนะ อ่า ต่างกันเลย อันนี้จะเป็น blood spot อ่า blood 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 มันจะเป็นจุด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 นี่ได้มาตอนตอนน้อยๆ นี่ก็เริ่มเข้าฟอร์มเหมือนกัน เข้าฟอร์ม อันนี้จะเป็นคิโชกัน คิโชกันตัวใหญ่ ใหญ่สุดในบ้านเลย ดูหนามไล่สีอย่างดีเลยครับ นี่เวลาออกมาใหม่มันก็จะออกเป็นสีเขียวอย่างนี้ พอเวลาหนามเริ่มแก่มันจะออกเป็นสีแดงๆส้มๆอย่างนี้ครับ พอแก่แล้วมันจะออกเป็นสีดำ ทุกต้นเป็นทุกต้นครับ สอนอะไร อันนี้ก็ตัวไหนไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ก็สวยอยู่ สวยอยู่ตัวนี้ อันนี้ก็ให้นอเพิ่งให้นอ ให้หนอมาสามหนอ สามหนอสี่หนอแล้วครับรากกำลังเดินดีส่วนมาก Agave มันจะชอบไอเนี่ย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  กระถางไอ้ดินเผาอะครับถ้าใส่ยางมันกระถางยางอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยชอบ อันนี้จะเป็นปากนกแก้ว ปากนกแก้ว ด่างเหลืองด่างขอบด่างขอบเหลืองนะครับเนี่ย นี่ตัวด่างขอบเหลือง อ่า มีหน่อแล้ว ตอนซื้อมาได้หน่อหนึ่ง เลี้ยงไปเลี้ยงมามันออกมาอีกสองหน่อครับนั่นนั่นนั่น นั่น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 เห็นไหมนั่นนั่นนั่น อันนี้จะเป็นชิโชกันตัวเขียวครับสวยเหมือนกันน่าเล่นน่าเล่นน่าเล่น น่าเล่น อันนี้ก็จะเป็นตระกูลชิโชกันเหมือนกัน แต่อันนี้จะหนามถี่กับชิโชกันตัวธรรมดาจะหนามห่าง ก็ไม่รู้อีกทีครับอันนี้เป็นกาฝะ มะพร้าวทะเลทราย อันนี้เป็นอเมริกาน่าด่างสเตียครับตัวนี้ ด่างสเตียสวยเลยตัวนี้ พี่ในกลุ่มแบ่งมาให้ รอหน่ออย่างเดียวเลยต้นนี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกระถาง ดินเผาอย่างว่าครับกระถางอย่างนี้มัน ดูดูแล้วมันจ่ายหน่อยากเหมือนต้นเมื่อกี้ที่ว่าใส่กระถางดินเผาปั๊บมันจ่ายหน่อเลยครับ นี่ แล้วก็จะมีพวก ทิทาโนต้า เอฟ ศูนย์เจ็ดหก แต่ได้หน่อมาแต่ราคานี่ นี่ เอฟ ศูนย์เจ็ดหก หน่อนึงก็หกเจ็ดร้อยมั้งครับตัวนี้ หกเจ็ดร้อยประมาณนั้น ได้มาสี่หน่อแต่ก็รออีก บานยาวเลยครับ นู่นเป็นทิทาโนต้าด่างกลาง กับสเตียอยู่ด้วยกัน อ่า เอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยว วันหลังเดี๋ยวหามาให้ดูใหม่อีกครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ กดติดตามผมด้วย ขอบคุณมากครับ